ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ไข้หวัดนก H3N8 นะครับ องค์การอนามัยโลกพบว่ามีผู้หญิงชาวจีนเสียชีวิตจากไข้หวัดนก H3N8 เป็นรายแรกของโลก หลังจากจีนพบ ผู้ป่วยรายแรกเมื่อประมาณ 1 ปีก่อน นะครับใน ไวรัสไข้หวัดนก H3N8 มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ 56 ปี แห่งมณฑลกวางตุ้งทางใต้ ของประเทศจีน <coughs> นะครับโดยเธอมีอาการเมื่อวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ปี 66 ที่ผ่านมานี่เอง เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 3 มีนาคมปี 2566 ด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 มีนาปี 66 ที่ผ่านมานี่เอง ปรากฏว่าตรวจพบการติดเชื้อไข้หวัดนก H3N8 นะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่พบผู้ใกล้ชิดป่วยแต่อย่างใดจนถึงปัจจุบันนี้ ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตได้เชื้อมาจากที่ไหน แต่สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการค้า ตลาดการค้าสัตว์ปีกอะไรพวกนั้นนะ ซึ่งผู้ป่วยได้ไปบริเวณแถบนั้น ผู้หญิงรายนี้ มีโรคประจำตัวด้วยคือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เสียชีวิตได้ง่ายขึ้น นะครับ ก่อนการวินิจฉัยว่าติดเชื้อไข้หวัดนก H3N8 นะครับ องค์การอนามัยโลกระบุว่า เคยได้รับรายงานผู้ป่วยติดเชื้อ H3N8 ไข้หวัดนกชนิดนี้ 3 รายในปี 2565 แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็นเชื้อแพร่ ง่าย ระหว่างคนสู่คน นะครับ คือระหว่างคนสู่คนนี้ ยังไม่พบรายงานการติดเชื้อระหว่างคนไปคน แต่อย่างไรก็ตาม <coughs> ประชาชนทุกคนก็ควรจะระวัง ไม่ไปสัมผัสสัตว์ปีก ที่เป็นๆเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไข้หวัดนกสายพันธุ์ H3N8 นี่พบครั้งแรก นะครับ แถว อเมริกาเหนือ นะครับพบในนกน้ำ ในปี 2545 ก่อนจะแพร่กระจาย ไปโดยเพราะว่ามีการติดต่อไปสู่ม้าสุนัขและแมวน้ำด้วย นะครับ ทางการจีนพบการกระจายมาสู่คน เป็นครั้งแรกเมื่อเมษาปีที่แล้วนี่เองก็ปี 2565 และพบผู้ป่วยอีกคนหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน นะครับ ก็ต้อง ระวัง ไว้ เนื่องจากว่า ต้องระวังอาจจะเกิดการระบาดตามมาได้ นะครับ ขอให้พึงสังวรเรื่องไข้หวัดนกไปด้วย เพราะโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ